เมื่อก่อน วันนั้น ทำบุญอุทิศต้นทะเล จะมีโรงทาน วันหนึ่งพระ มีวันพระมาเป็นจำนวนน้อย จากหลายวัดหลายวา มีการเลี้ยงพระมีการทำพิธี สวดมนต์มนต์สกล สามวัน ยี่สิบสี่ เริ่มต้น หมดที่บทพราม จำนวนมาก ที่มาก็มีงานสวดมนต์เย็น ของคณะสงฆ์ผู้ใหญ่ ที่บอกก็เป็นการ ทำพิธีมาในคำเป็นคน พระสิริมนต์มาร่วมงาน จำนวน ยี่สิบเอ็ดองค์ ก็เป็นงานใหญ่ของวัด ยำเป มาเมื่อมีโรคระบาด โควิด มากขึ้น การจัดงานก็ลดลงลงลง ให้เหลือ เพียงสด มนเย็น เราก็ คณะสงฆ์วัดอโศการาม โดยบริการบริกร เรื่องการนิมนต์พระมาบริกรมาก มีโรงทานก็ลดลงไป ไปอย่างเรื่อง เรื่องของ แต่งานทั้งวันนั้น วันนี้วันที่ห้า เมษายน เออ ตอนกลางคืน ตอนค่ำ ก็มีพระ ไป เยี่ยมเยียนท่านพอดี ทำไมท่าน เริ่มจะป่วย ก็มีใจมันเม ใจมาอ่อนเป็นตัวให้ แล้วก็เรา คนที่เราที่องค์ คืนวันที่ยี่สิบห้านั้น ท่านให้มีการปรับปรุง คำสอนที่ท่าน เคยพิมพ์แจก ให้ปรับปรุงเรื่อง ที่สังขารของเรานั้น มีการเสื่อมไปสิ้นไปธรรมดา เราทั้งหลาย ต้องเป็นประโยชน์ตนท่าน ถึงพร้อมกับไม่มาด ก็ให้ปรับปรุงเรื่อง ประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน เรื่องเดียวกับโลกไทย มีหลักตามพุทธเจ้าแสดงแล้ว พยาตนก็ดี แต่ท่านก็ได้ ที่อยู่ตอนนั้น เราอยู่โลกนี้ ต้องมีการ เป็นอยู่ ต้องอาศัย โลกีทรัพย์ ท่านก็ยก เรื่องของ ทิฏฐธรรมโยชน์ มาแสดง เพื่อ ประโยชน์โลกนี้ ต้องขยันหมั่นเพียร รู้จักเก็บหอมรอมริบ ไม่ไม่สายดีงาม ที่จะทำควร ถ้าใครใช้หลักนี้แล้ว เป็นหลักของพระเจ้า แต่โบราณ ก็ได้ละ คนขยันมันก็ดีกว่าคนที่เก็บ คนเลือกเก็บของเราไม่ก็ดีกับคนตื้นได้ คนมีสายในงามก็ดีกับคนบ้าน ให้แต่ทำคนเรียกโร ทำบ้านเองว่า เรามีฐานะขนาดไหนให้แต่ทำควร ก็สามารถอยู่โลกนี้ ได้ตามอัตภาพ ไม่เดือดร้อน อีกอย่างหนึ่ง ทุกคนต้องจากโลกนี้ไปโยกหน้าสักวันหนึ่ง ไม่มีใครไปกับเรา เข้าของเราไปไม่ได้ ท่านพุทธเจ้าจึงให้เรา เรียนแบ่งบุญไว้ก่อน โดยให้มีทางการ อยู่ชั้นหน้า ให้มีศรัทธาเชื่อกฎแห่งกรรม ให้รักษาศีลธรรมตามทางของตนของตน มีจาคะ วางก็เบาเอาก็หนัก ต้องมีการที่จะประโยชน์ตน ประโยชน์อื่นด้วยจาคะ ลงได้มีปัญญา ไม่ใช่มาหากินอย่างเดียว บรรดารอบโลกกองทั้งการ รู้ตรงนี้ เฉลี่ยไม่เคยถึงร้อยปี แต่โลกหน้ามันยาวนานกว่ามาก เพราะการที่เราเสียสละ มาทำบุญประจำวันก็ดี ตาติ้งภาวนาก็ดี เป็นการแบ่งบุญไว้ เมื่อถึงโลกหน้าไหนแล้ว บุญที่เราทำไว้ ก็จะเป็น ที่พึ่งของเรา ยิ่งกว่า ญาติมิตรภายนอก นี่ท่านก็ ให้มีการปรับปรุง เขียนเสริมไว้ ซึ่งเรียกว่าตรงกับที่พระเจ้าว่า สังขารมีความเสื่อมไปสิ้นไปธรรมดา เราเราต้องทำอย่างธรรมชาติเป็นว่าเรื่องมา แค่ก็ลงเกิน ท่านไว้ใจมา เป็นอันแสดงว่า ท่านรู้สังขารนั้นจะล่วงลับ ให้ว่าสุดท้ายไว้ ที่ของพระเจ้า ซึ่งเราสามารถที่จะ นำมา ระลึก ปรับปรุงตนเองให้เป็นไปตาม เพื่อเกิดความเจริญ ให้โลกรู้หน้า เป็นเรื่องพัฒนา และร่วมงานของคนพระเถระใจ Watanatham นั้น ที่เป็นพระปัจจัย มีตัวช่วยสายนั้น พ้นจากโรคโรคโรคภัย อันตรายนานาประการ ขอยงต่อความสุขของงานด้วย จะริพรชัย มีอายุวันนะสุขะ ปริพาน ตลาดบัตร ตลาดใดก็ได้ผลได้ดี โดยการรู้จักทุกคนเดิน ยะถาวาริวังหาปุราปริปุเรนติสารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิติตังมติตังโตมหังอิปเมวะสมิตโต สัพเพปุเรนโตสังกัปปัง ยันโตมนรโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา
สัพพิ
เอ
ติโย
ว
วิวัช
ทานะ
ตุสัพพะโร
โก
วินัส
นะโลหะ นะ
ภวัน
วะ
ตราย
โย โล เอวะ
โยโก
ภ
ภ
วะ
วิวั
อะระเล
เต
นะเล
จัง
โว ระ มานะเอโน
จัต
อา
โร ธรรมา วัน
เน
อายุวันโน
รองอา อา นาติเมตระนังอัญญ มโนเม
วรัง
อา
เตนะสัจวัจเจนะ
อา อา
ติเตโหตุสัพพทา
นา
ติเม
นา
ยัง
อา
ธัมโมเมสรณังวรัง
อา
เตนะสัจวัชเชนะ โสติเตโหตุสัพพทา นาทิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอ เตนะสัจวัชเชนะ โสติเตโหตุสัพพทา
รากัตวาวัฏ
รัตนังโอสะทังอุตมังวรัง
นา
อิ ตันเทวามนุสสานัง พุทธเตเตนะโสตินา นาสันตุปาทวาสัพเพ
โน
โลกาภุปัสสเมนตุเต สักกะตวะธัมมรัตนัง
อา อา
โอ สะทังอุตมังวรัง อาริลาหุปัสสมานัง ธัมมเตเตนะโสตินา นาสันตุปาทวาสัพเพ พยาหุปัสสเมตุเต สักกะตวะสังฆรัตนัง โอสะทังอุตมังวรัง อาหุน
อา
ยังบาหุนยัง
อา
สังฆ เตเตนะโสตินา นาสันตุปาทวาสัพเพ โรคาภุปัสสเมตุเต
รัตนัตยานุภาเวนะ
รัตนัตยเตชะสา
โร
โล กาโรกาพยาเวลา
โร
อาตตุปัตตวา
กา
อาเนกาอันตรายาปิ วินาสันตุอาเสสโต ชายาสิทธิธนังราภังโสทิปะพยังสุขังพลัง สิริอายุจวันโนจะ โภคังวุฒิจยสวา สัตวัสสะจะอายุจะ ชีวสิทธิภวันตุเต ภ วันตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สั พพุทธานุภาเวนะ สทาโสทิภวันตุเต ภ วันตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สทาโสทิภวันตุเต ภ วันตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สทาโส ทิภ วันตุเต